สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่นุกบอกว่าจะมีน้องตัวแทนมาแนะนำนะคะ ก็วันนี้มีน้องอ้อนกับน้องแนนนะคะ ที่แวะเวียนมาเยี่ยมกันนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำตัวแทนทั้งสองคนนี้นะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ก็อย่างที่บางคนนะคะที่เคย add ไลน์มาคุยกับนุกแล้วนุกก็จะแบบให้น้องน้องแนนบ้างน้องอ้อนบ้างหรือว่าตัวแทนคนอื่นๆนะคะ ตอบแทนนุกเพราะว่าลูกค้า add ไลน์เข้ามาเยอะจริงๆนะคะบางทีนุกตอบเองจะจะแบบไม่ทันใจลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่บางคนก็ได้คุยกับนุกแล้วเนาะก็ยังไงน้องแนนกับน้องอ้อนนะคะ ก็ให้คำปรึกษาที่ดีได้เหมือนเหมือนกันเลยนะคะ ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ทุกคนยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทุกทุกคำถามนะคะ ถึงแม้จะซื้อหรือไม่ซื้อของเราไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนที่เป็นตัวแทนของเรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้น้องอ้อนนะคะ แนะนำตัวเองก่อนเนาะ
ค่ะอ้อนนะคะ ไลน์ ไอ ดี A O N N I I E Z นะคะ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า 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 สี่ เก้า ให้คำปรึกษาทุกอย่างนะคะ แล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมเข้ามาคุยกันเยอะๆนะ จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับผิวสวยกันเนาะ
โอเค น้องแนนจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ ใครสนใจครีมนะคะ ติดต่อไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ Garfield G A R F I สาม L D หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะคะ รับตัวแทนจำหน่ายจำนวนมากค่ะ
โอเคสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะที่ได้แจ้งไปแล้วนะคะ ตัวคอลลาเจนนะคะมีสองสีแบบนี้เลย ตัวนี้คือรส Mix Berry นะคะ ตัวนี้คือรสเมลอนนะคะ จะส่งให้คนที่ซื้อผลิตภัณฑ์ Inne ทุกตัวเลยนะคะ ทุกตัวมีของแถมเป็นคอลลาเจนหมดเลย จะให้ชิมกันว่าชอบรสไหนมากกว่ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นคอลลาเจนของ Inne กันนะคะ ก็ยังไงก็รีบซื้อนะคะ จะได้คอลลาเจนไปกินด้วยนะคะ โปรโมชั่นมีแค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะคะ ช้าอดหมดนะ จะบอกให้และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เมื่อกี้มีคนมาคอมเมนต์จากคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ ที่เคยมีคนมาฝากร้านแล้วก็เหมือน add ไลน์ลูกค้าเราไปนุกทำคลิปว่าไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีคนมาว่าอีกชื่ออะไรนะ ลอกผิวขาว
ลอกผิวขาว ดี เค เอส ไอ ดี เค Skin นะคะ
โชว์ให้เขาดูเลยไหม
นี่
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยนะคะแอดจะบอกว่าการลอกผิวนะคะเป็นเป็นเป็นการทำที่อันตรายมากๆนะคะ
อันนี้
ยังไงใช้ครีมจะดีกว่าการลอกผิวเป็นการทำลายเซลล์ผิวอย่างรุนแรงเลยนะคะ
นี่เลยค่ะ
ลองดูลายนี้นะคะ
เห็นไหมเอ่ย
เห็นไหมเอ่ย
เห็นเห็นเห็นอยู่
อันนี้ให้ดูนี่ไม่ใช่ให้ add ไปนะคะ ให้หลีกเลี่ยงนะคะ หลีกหนีเลยยิ่งดี
<laughs> อย่าไปรับแอด
อย่าไปรับ
อย่าไป follow อย่าไปอะไรยังไงนะจ๊ะ
add เขา อันตรายเดี๋ยวเขาชวนไปลอกผิวนะคะ ระวังผิวลอกเหมือนแผลพุพองน้ำร้อนลวกนะคะ อันตรายมากๆอืมอันนี้มีประสบการณ์
คือเวลาเราลอกผิวไปเนี่ยแล้วแบบ ผิวมันจะ เออลูกค้ามีลูกค้าคนหนึ่งคือผิวมันจะเซนซิทีฟมาก
อืม
แล้วเวลาเราออกกลางแดดหรืออะไรเนี่ย มันจะไวต่อแสงมาก เราต้องทากันแดดอย่างชนิดอย่างหนามากเลยอะ่ะ คือมันไม่ใช่ผิวที่แท้จริงของเราแล้วอะ่ะ เออ แล้วมันพอพอมันคืนสภาพแล้วมันจะยิ่งดำและด่างมากกว่าเดิมอีก
อืม
เนาะ ทางที่ดีก็เลี่ยงกันดีกว่า
ใช้ Inne ดีกว่าค่ะปลอดภัยมีอย.
ใช่ใช้ Inne นะคะปลอดภัยมีอย.ทุกตัวนะคะ ทุกตัวได้รับมาตรฐานนะคะ รับรองทุกตัวเลยนะคะ ยังไงปลอดภัยใช้ Inne ดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงจะให้น้องแนนน้องอ้อนนะคะ แวะเวียนมาบอกถึงเคล็ดลับความงามแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะคะ รวมถึงตัวแทนคนอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีการทำเอ่อเป็นเพจขึ้นมานะคะ บอกว่าตัวแทนคนนั้นติดต่อ สมมติอยู่จังหวัดระยองคุณติดต่อใคร อยู่จังหวัดนี้ติดต่อใครนะคะ จะได้ง่ายและสะดวกนะคะ ก็ย้ำกันอีกทีนึง ตัวแทนทุกคนนะคะ ให้คำตอบได้เหมือนกันหมดนะคะ ทุกคนยินดีเนาะยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงมีอะไรดีๆนะคะ จะมาแนะนำกันอีกเนาะวันนี้ฝากน้องอ้อนกับน้องแนนไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขอบอกว่าแต่งหน้ามานานมาก
<laughs> ก็คลิปนี้เลยนะคะ
ใช่อยากสวยให้ทุกคนเห็น
จ้า บ๊ายบายค่ะ